คราวนี้มาดูว่าถ้าเราต้องการอักขระ A เราสามารถเข้ารหัสได้ดังนี้ โดยดูจากแนวตั้ง ตำแหน่งที่ บี เจ็ด บี หก บี ห้า บี สี่ จะได้เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ และไล่มาที่ตัว A ดูแนวนอน ตำแหน่งที่ บี สาม บี สอง บี หนึ่ง บี ศูนย์ ได้เป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง ฉะนั้นอักขระ A เราก็สามารถเขียนได้เป็น ดังนี้นะคะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่งค่ะ ถ้ามีข้อความที่ประกอบด้วยอักขระหลายตัว ก็ใช้รหัสเลขฐานสองหลายไบต์เรียงต่อกัน เช่น คำว่าดินสอ เมื่อเราต้องการเขียนคำว่าดินสอ ให้เราไปหาตัวดอเด็กในตารางนะคะ ไล่ขึ้นไปตามแนวตั้ง เราก็เขียนสี่ตัวแรกมานะคะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ตามแนวตั้งให้ตรงกับตัวดอเด็ก แนวนอนนะคะ ไล่ไปตรงแนวนอนได้เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะคะ เราก็สามารถเขียนเป็นรหัสเลขฐานสองดอเด็กได้เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ต่อไปตัวสระอินะคะ อักขระสระอิก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ไล่ขึ้นไปตามแนวตั้ง ได้เป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แนวนอนได้เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะคะ เราก็จะเขียนสระอิได้ว่า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ต่อไปตัวอักขระนอนหนู ให้เราไปดูตัวนอนหนูนะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นไป จะได้เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ตามแนวตั้งและแนวนอนได้เป็น หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เราก็สามารถนำมาเขียนได้ดังนี้เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ต่อไปอักขระสอเสือ เราก็มาหาอักขระสอเสือนะคะ แล้วดูแนวตั้ง มองขึ้นไปนะคะ ตามแนวตั้ง จะได้ตำแหน่งตรงนี้ว่า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะคะ แนวนอน ของสอเสือก็จะได้เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอเสือก็จะเข้ารหัสได้เป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ต่อไปอักขระสุดท้ายของคำว่าดินสอคือออ่างนะคะ ให้เราไปหาตัวออ่างในตาราง แล้วไล่ขึ้นไปตามแนวตั้งนะคะ จะได้เป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะคะ แนวนอนได้เป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เราสามารถเข้ารหัส เอส กี ได้เป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เพราะฉะนั้นคำว่าดินสอนะคะ เราสามารถเข้ารหัสเลขฐานสอง ได้ตามที่แสดงนี้ค่ะ